สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามอาจารย์ทาง YouTube นะครับวันนี้ก็ จะมาคุยในประเด็นเรื่องความรับผิดทางอาญานะครับ ซึ่งประเด็นหัวข้อเรื่องความรับผิดทางอาญาเนี่ยนับว่าเป็นหัวใจนะครับของกฎหมายอาญาเลยนะครับซึ่งหัวใจของกฎหมายอาญาเนี่ย ประเด็นที่อาจารย์อยากจะฝากจะมีอยู่ นะครับ หลายๆประเด็นนะครับนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงหัวใจครับหัวใจเป็นไปตามมาตราสองประกอบมาตราห้าสิบเก้าครับนะ มาตราสองของประมวลกฎหมายอาญานะครับนะ ประกอบมาตราห้าสิบเก้านี่คือหัวใจของประมวลกฎหมายอาญาเลย ทำไม อาจารย์ถึงมองว่ามันเป็นหัวใจล่ะครับเพราะว่ามาตราสองเนี่ยจะเป็นมาตราที่สำคัญวางหลักไว้นะครับนะ มาตราสองเนี่ยจะวางหลักไว้ชัดเจนนะครับนะบัญญัติไว้ว่านะครับนะ บุคคลนะจะต้องรับโทษทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำการ อันกฎหมายที่ใช้ขณะกระทำนั้นบัญญัติเป็นความผิดนะครับนะและกำหนดโทษไว้นี่คือมาตราสองวรรคหนึ่งนะครับนะแล้วก็มาตราห้าสิบเก้านะครับมาตราห้าสิบเก้าวรรคหนึ่งก็วางไว้ชัดนะครับว่าบุคคลน่ะจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนานะ เว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาท ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาท หรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะครับ แม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนานี่คือหลักการดังนั้นเวลาเราอ่านสองมาตราเนี่ย ก็คือมาตราสองและก็มาตราห้าสิบเก้าประกอบกันนะครับนะก็มีหลักที่ทุกคนต้องจดจำนะครับว่าความรับผิดทางในทางอาญาเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ นะครับ ประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนต้องจดจำหนึ่งจะต้องมีการกระทำนะครับ การกระทำเนี่ย มันเป็นอะไรที่สำคัญนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่มีการกระทำเนี่ยทุกคนสามารถฟันธงได้เลยว่าไม่มีความรับผิดทางอาญาเลยนะครับนะซึ่งการกระทำเนี่ยณปัจจุบันน่ะก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะครับนะกรณีที่หนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับโดยรู้สำนึกในการที่กระทำมนุษย์เราทุกคนนะครับนะก่อนที่จะมีการเคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึกในการที่กระทำมันต้องมีการคิดนะครับต้องมีการคิดก่อนนะครับนะเมื่อมีการคิดก็ต้องมีการตกลงใจ เมื่อมีการตกลงใจ จะต้องกระทำที่สืบเนื่องมาจากการคิดสามประการนะครับนะ นะครับมีการคิดมีการตกลงใจและมีการกระทำที่สืบเนื่องมาจากการคิดแล้วถึงจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึกในการที่กระทำนี่คือ การกระทำรูปแบบที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งนะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าตัวอย่างนะครับเช่นนาย A เนี่ยเอาปืนยิงนาย B เนี่ยเอาปืนเล็งยิงนาย B เนี่ยก่อนที่นาย A เนี่ยเอาปืนเล็งยิงนาย B นาย A ต้องมีการคิด มีการตกลงใจ แล้วก็มีการกระทำที่สืบเนื่องมาจากการคิดก็คือเอาปืนเล็งยิงนาย B นะครับนี่คือหลักการคิด ดังนั้นถือว่าในเอมีการกระทำละนะครับที่หลักการครับ แต่บางอย่าง บางอย่าง นะครับไม่มีการกระทำเช่นคนนอนละเมอ คนนอนละเมอเนี่ยถือว่าไม่มีการกระทำเลยนะครับนะคนนอนละเมอจะถือว่าไม่มีการกระทำเลยนะครับนะเพราะคนนอนละเมอเนี่ยจะให้มีการคิด มีการตกลงใจ มีการกระทำที่สืบเนื่องมาจากการคิดนั้นไม่ได้นะครับนะนั้นถ้าเราเจอคนนอนละเมอเนี่ยรู้สึกก็ฟันธงได้เลยว่าไม่มีการกระทำนะครับแต่ถ้า รู้ตัวเองว่าเป็นคนชอบนอนละเมอครับนะแล้วก็อย่าไปนอนกับพรรคพวกเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยตกดึกเนี่ย โดย นิสัยของตัวเองถ้านอนละเมอเนี่ยก็ชอบเล่นปืนเล่นมีดเนี่ยเอาปืนเอามีดนะครับเอาปืนยิงเพื่อนเอามีดแทงเพื่อนอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทได้อันนี้คือหลักการคิด ประเด็นตัวอย่างที่หนึ่งเมื่อกี้ก็คือว่าคนนอนละเมอครับ นะครับหรือ คนปัญญาอ่อน คนปัญญาอ่อนเนี่ยต้องถึงขนาดนะ ที่เป็นแนวคำพิพากษาศาลฎีกาคนปัญญาอ่อนที่จะถือว่าไม่มีการกระทำเนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่ปัญญาอ่อนถึงขนาดนะครับนะ ถ้าคนปัญญาอ่อนถึงขนาดเนี่ย จะให้เขาคิด จะให้เขาตกลงใจ จะให้เขากระทำสืบเนื่องมาจากการคิดเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับนะ ดังนั้นถ้าเราเจอเราก็ฟันธงเลยว่า คนปัญญาอ่อนถึงขนาดถือว่าไม่มีการกระทำเมื่อมีไม่มีการกระทำแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีความรับผิดทางอาญาเลย บางคนเนี่ยหลงประเด็นครับนะ หลงประเด็นก็คือว่าเวลา เวลาอะไรครับ เวลาเจอคน ปัญญาอ่อนเนี่ยบางคนมักจะไปตอบมาตราหกสิบอะไรนะหกสิบห้านะครับ คือถ้าเราไปเจอประเด็นเรื่องคนปัญญาอ่อนเนี่ยไปตอบหกสิบห้าเนี่ยหกสิบห้าคือหลุมพรางเลยนะหกสิบห้าก็คือว่ากระทำความผิดในขณะไม่สามารถรับผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้นะเพราะมีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือน ถ้าหกสิบห้าก็คือผู้นั้นไม่ต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นเราจะไปตอบหกสิบห้าซึ่งในประเด็นหกสิบห้าเนี่ยนับว่าเป็น หลุมพรางที่ให้เราหลงประเด็นเลยนะนี่คือหลักการคิด ถ้าเราฟันธงเร็วถ้าเราเจอเราฟันธงได้เลยนะคนปัญญาอ่อนถึงขนาดถือว่าไม่มีการกระทำมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาวินิจฉัยไว้ค่อนข้างจะชัดเจน เมื่อไม่มีการกระทำก็จะไม่มีความรับผิดในทางอาญานี่คือสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ หรือคนเป็นลมชักลมบ้าหมูเนี่ยนะครับถือว่าไม่มีการกระทำครับเพราะจะให้เขาคิดให้เขาตกลงใจให้เขากระทำสืบเนื่องมาจากการคิดเป็นไปไม่ได้ในการคิด หรือเด็กเด็กที่อายุยังน้อยๆครับนะอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่มีการกระทำเลยเพราะเด็กจะให้คิด ทารกน้อยๆครับนะจะให้คิดจะให้ ตกลงใจจะให้กระทำสืบเนื่องมาจากการคิดเป็นไปไม่ได้นะครับนะบางคนเห็นว่าเด็กกระทำความผิดเช่นเด็กสองเดือนสามเดือนเนี่ยกระทำความผิดนะเช่นเอาไม้แหลมเนี่ยทิ่มตา คนที่อุ้มบางคนบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยทิ่มตาตาบอดไปที่มาตราสองเก้าเจ็ดอนุมาตราหนึ่งมัน ไปอย่างนั้นน่ะเรามองเราจะมองดูที่ผลอย่างเดียวนะครับนะ การที่เราจะไปดูมาตราสองเก้าเจ็ดได้ มันต้องมีการกระทำถามว่าเด็กมีการกระทำไหมรู้สึกก็ต้องกลับมาดูหลักการว่าเด็กอายุ สองสาม เดือนมีการคิดไหม มีการตกลงใจไหมมีการกระทำที่สืบเนื่องมาจากการคิดไหมไม่มีไม่มีก็ไม่มีความรับผิดทางอาญาเนื่องจากว่าไม่มีการกระทำ บางคนไปตอบมาตราเจ็ดสิบเอ็ดโทษทีไม่ใช่เจ็ดสิบเอ็ดครับก็คือเจ็ดสิบสามก็คือเด็กอายุไม่เกินสิบปีกระทำความผิดมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษบางคนไปตอบมาตราเจ็ดสิบสามเนี่ยผิดเลยนะครับผิดเลย คือมันไม่ใช่นะครับนะเพราะกรณีที่เราจะไปตอบมาตราเจ็ดสิบสามมันต้องมีการกระทำละนะครับนะ นี่คือหลักที่อาจารย์อยากจะฝากแล้วก็มีการกระทำอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการงดเว้น การงดเว้นเนี่ยนับว่าเป็นการกระทำอย่างหนึ่งแต่การงดเว้นคือการอยู่เฉยๆนะแต่ดันมีหน้าที่ ซึ่งการงดเว้นแตกต่างจากการละเว้นนะครับนะ การงดเว้นให้เราจดจำการงดเว้นเนี่ยคือเป็นหน้าที่ที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนะแต่ถ้าการละเว้นเนี่ย จะบัญญัติไว้ที่ลหุโทษนะก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดสี่ละเว้นมีมีละเว้นเนี่ยจะเป็นหน้าที่ทั่วๆไปนะเช่นเห็นผู้อื่นตกอยู่ในภยันตรายแห่งชีวิตช่วยได้แต่ไม่ช่วยอย่างเงี้ยเป็นหน้าที่ทั่วๆไป อย่างนี้จะผิดมาตราสามเจ็ดสี่นี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากแต่ถ้าเป็นการงดเว้นงดเว้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนะครับตาม กฎหมายก็ดีตามสัญญาก็ดีตามความอะไรตาม ความสัมพันธ์พิเศษเฉพาะเรื่องก็ดี ที่เกิดจากการกระทำครั้งก่อนๆของตนก็ดีนี่คือหลักการคิดแต่ต้องมีหน้าที่ต้องมีหน้าที่นะซึ่งการงดเว้นนับว่าเป็นการกระทำอย่างหนึ่งนะบัญญัติไว้ที่ประมวลกฎหมายอาญา มาตราห้าสิบเก้าวรรคท้ายครับนะนะครับแต่ให้เราจดจำว่างดเว้นจะต้องมี หน้าที่ที่กระทำเพื่อป้องกันผล จะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลให้เราจำอย่างนี้นะครับนะ หน้าที่เนี่ยก็จะมีหน้าที่ตามกฎหมายเช่นบิดามารดา มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรบุตรมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาดังนั้นถ้าหากเป็นกรณีที่ว่า บิดามารดาเนี่ยไม่ให้อาหารบุตรครับนะปล่อยให้บุตร อดอาหารถึงแก่ความตายเนี่ยถือว่าเป็นการงดเว้นอย่างหนึ่งเพราะมีหน้าที่ตามกฎหมายครับนะหรือหน้าที่ตามสัญญานะ เช่น แดงเนี่ยนะครับรับจ้างดูแลสระว่ายน้ำจากนายจ้าง นะวันเกิดเหตุแดงเห็นคู่อริมาว่ายน้ำ แดงเนี่ย เห็นคู่อริเนี่ย ว่ายน้ำนะแต่เป็นตะคริวจะจมน้ำตายซึ่งโดยหลักแดงมีหน้าที่ตามสัญญาต้องโยนห่วงยางเพื่อช่วยชีวิตนะครับคู่อริแต่แดงก็ไม่ทำอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการงดเว้นที่มีหน้าที่ตามสัญญานะครับ สามก็คือการงดเว้นที่เกิดจากการกระทำครั้งก่อนๆของตนนะครับเช่น ตัวอย่างแดงเนี่ยจูงคนตาบอดครับข้ามถนน นะครับข้ามได้ครึ่งทางนะครับปรากฏว่ามีโทรศัพท์ด่วนอะไรก็แล้วแต่ครับนะ แดงก็ทิ้งคนตาบอดไว้ตรงกลางถนนแล้วก็หนีไปเออรีบไปนะครับนะปรากฏว่ารถชนคนตาบอดถึงแก่ความตายอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีการกระทำอย่างหนึ่งนะครับนะเป็นการงดเว้นที่เกิดจากการกระทำครั้งก่อนๆของตนนะครับนะ ส่วนประเด็นที่สี่ก็คือ เป็นความสัมพันธ์พิเศษเฉพาะเรื่องก็เป็นการงดเว้นอย่างหนึ่งเช่นยกตัวอย่างก็คือว่า บิดามารดาที่โทษทีบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเลี้ยงดูเราครับนะเลี้ยงดูบุตร นะครับต่อมาบุตรเนี่ยไม่เลี้ยงดูบิดามารดา ครั้นจะเอาหน้าที่ตามกฎหมายมาจับมันก็ไม่ได้นะครับนะ ต้องเอาหน้าที่ตามสัญญาโทษทีต้องเอาหน้าที่เป็นเรื่องความสัมพันธ์พิเศษเฉพาะเรื่องมาจับนะครับนี่คือหลักการคิดอยากจะฝากครับนี่คือการงดเว้นนะครับนะ ดังนั้นถ้าเราดูข้อที่หนึ่งว่ามีการกระทำไหมถ้าไม่มีการกระทำเราก็ฟันธงเลยว่าไม่มีความรับผิดในทางอาญาแต่ถ้ามีการกระทำค่อยดูต่อครับข้อสองว่าการกระทำเนี่ยครบองค์ประกอบภายนอกของความผิดหรือไม่ครับนะ ยกตัวอย่างองค์ประกอบภายนอกของผิดเช่น A เนี่ย ยิงศพคิดว่ามีชีวิตอยู่ A ก็มีความรับผิดทางอาญาตามมาตราสองแปดแปด เพราะศพเนี่ย นะมันเป็นเรื่องขาดองค์ประกอบภายนอกของความผิดผู้ใดฆ่าผู้อื่นผู้อื่นต้องมีชีวิตอยู่ศพมันไม่ใช่องค์ประกอบของความผิดนะครับนะอย่างนี้เขาเรียกว่าขาดองค์ประกอบของความผิดไม่มีความรับผิดทางอาญาครับนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามถามว่ามีความผิดฐานทำให้เสียหายทำลายศพไหมตามมาตรา สามหกหกทับสามคำตอบก็ไม่มีเหตุผลเพราะอะไรเพราะไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดว่าเป็นศพเป็นเรื่องขาดเจตนาไปตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคสามถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดก็จะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นไม่ได้ก็หลักการคิดนะครับเนาะ หรือเป็นกรณีที่กระทำยกตัวอย่างที่สองก็คือว่า A เนี่ย กระทำชำเราศพโดยคิดว่ายังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย A กระทำชำเราศพโดยคิดว่ายังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ถามว่า A มีความผิดตามมาตราสองเจ็ดหกไหมคำตอบไม่มีเหตุผลเพราะเป็นเรื่องขาดองค์ประกอบของความผิดนะครับแต่ถามว่ามีการกระทำไหมมี แต่เป็นเรื่องขาดองค์ประกอบของความผิดเราก็ฟันธงได้ว่าไม่มีความรับผิดทางอาญานะครับเพราะขาดองค์ประกอบของความผิด ไม่มีความผิดตามมาตราสองเจ็ดหก คราวนี้ถามว่าแล้วมีความผิดฐานกระทำชำเราศพตามมาตรา สามหกทับหนึ่งไหม ก็ต้องดูหลักการต่อว่าแล้วมันรู้ไหมว่าเป็นศพคำตอบ มันไม่รู้ศพเป็นองค์ประกอบของความผิดผู้กระทำรู้ไหมคำตอบผู้กระทำไม่รู้ไม่รู้ เมื่อผู้กระทำไม่รู้มันก็เป็นเรื่องมาตราห้าสิบเก้าวรรคสามผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดนะครับ ก็จะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นไม่ได้นี่คือหลักการคิดโอเคนะครับ หรือ ในกรณี เอาทรัพย์ A เอาทรัพย์ของ A ไปโดยเข้าใจเป็นของ B เนี่ยเจตนาเนี่ยชั่วร้ายนะ คิดว่าเป็นของ B A ก็ไม่มีความผิดเพราะ สามสามสี่ต้องเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย ไปโดยทุจริตนี่ A เอาทรัพย์ของ A ไปโดยเข้าใจว่าเป็นของ B เป็นเรื่องขาดองค์ประกอบของความผิดก็ไม่มีความรับผิดทางอาญานี่คือหลักการคิดเป็นเรื่องขาดองค์ประกอบของความผิดไปนะครับนะ อันนี้เราพิจารณาหลักการคือว่าหนึ่งมีการกระทำไหมถ้าไม่มีเราตัดเลยไม่มีความรับผิดทางอาญาสอง นะครับองค์ประกอบภายนอกครบไหมถ้าไม่ครบก็ตัดนะครับไม่มีความรับผิดทางอาญา ถ้ามีการกระทำองค์ประกอบภายนอกครบเราก็ดูต่อว่าถ้าองค์ประกอบภายในครบไหม นะครับยกตัวอย่างเช่นองค์ประกอบภายในเนี่ยก็จะเป็นกรณีเจตนากับประมาท เจตนาก็คือประสงค์ต่อผลกับเล็งเห็นผลนะครับนะ และก็ประมาทก็เป็นองค์ประกอบภายในเช่นเดียวกันนะครับนะให้เราจดจำ แต่องค์ประกอบภายในเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ก็คือว่า นะครับ ผู้กระทำต้องรู้ถ้าไม่รู้ก็เท่ากับขาดเจตนาเหมือน เมื่อกี้ที่กระทำชำเราศพถามว่าองค์ประกอบภายนอกครบไหมครบ นะ ถามว่าองค์ประกอบภายในครบไหมไม่ครบเหตุผลเพราะอะไรเพราะผู้กระทำมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดก็จะถือว่าผู้กระทำ นะประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นมิได้นี่คือหลักการคิดมันก็ขาดไปเมื่อขาดไปก็ไม่มีความรับผิดทางอาญา ก็ให้เราจดจำไว้นะครับนี่คือหลักการ หรือเมื่อกี้กระทำชำเราศพ กระทำชำเราศพถามว่า รู้ไหมว่าเป็นศพศพเป็นองค์ประกอบของผิดนะมีการกระทำนะผ่านนะองค์ประกอบภายนอกครบนะ แล้วมันไปขาดองค์ประกอบภายในก็คือว่าผู้กระทำไม่ได้รู้ไงไม่ได้รู้อะไรไม่รู้ข้อจริงว่าเป็นศพดังนั้นการกระทำชำเราศพโดยไม่รู้ก็เท่ากับขาดเจตนานี่คือหลักการคิด ซึ่งเจตนาเนี่ยอยากจะฝากนะครับ นะถ้าไม่มีไม่ครบเนี่ย ก็จะพาดเข้าไปข้อสี่ไม่ได้จะผ่านไปข้อสี่ไม่ได้ก็จบนะครับนะ มีการกระทำ ต้องดูต่อองค์ประกอบภายนอกครบไหมองค์ประกอบภายนอกครบก็ต้องดูต่อว่าองค์ประกอบภายในครบไหมถ้าไม่ครบก็จบถ้าครบก็ไปต่อแต่องค์ประกอบภายในขอคุยนะครับนิดหนึ่งประสงค์ต่อผลเล็งเห็นผล ประสงค์ต่อผลเนี่ยก็คือมุ่งหมายผลเกิดขึ้นเล็งเห็นผลก็คือ ไม่ได้มุ่งหมายผลเกิดขึ้นแต่ผู้กระทำย่อมคาดหมายได้ว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นนี่คือหลักการ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น A เนี่ยเอาปืน ปืนเล็งยิงไปที่ B ซึ่งนั่งทานข้าวอยู่กับ C อย่างเงี้ยนะครับ A ต้องการจะฆ่า B นะครับ ซึ่งนั่งกินข้าวอยู่กับ C ทานข้าวอยู่กับ C เนี่ยโดยใช้ปืนลูกซอง นะ การที่ A ยิงไปเช่นว่านั้นนะครับนะ A ย่อมมุ่งหมายที่ให้ B ถึงแก่ความตายครับนะ เจตนาของ A ที่ฆ่า B เป็นเจตนาฆ่าประเภทประสงค์ต่อผล แต่กระสุนไปถูก ใน C ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆถามว่า A เนี่ย มีเจตนาประสงค์ต่อผลต่อ C ไหมคำตอบไม่มีเจตนาประสงค์ต่อผลต่อ C แต่การกระทำของ A เนี่ยย่อมคาดหมายได้ว่าผลจะเกิด ต่อ C ได้จะเกิดแก่ C ได้ นั้นถ้า A ถ้า B กับ C ตาย ความรับผิดของ A ต่อ B ก็ฆ่าโดย เจตนาประสงค์ต่อผลต่อ C ก็คือฆ่าโดยเจตนาเล็งเห็นผลนี่คือจะแยกเจตนาประสงค์ต่อผลกับเล็งเห็นผลค่อนข้างจะชัดนะครับนะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากครับ ถ้าไม่ไม่เป็นเจตนาก็คือไม่มีเจตนา นะครับถามว่าจบไหมยังไม่จบเราต้องดูต่อว่าเป็นประมาทไหมประมาทก็คือต้องดูว่ามันเป็นการกระทำโดยไม่ได้ไม่ใช่เจตนานะแต่เป็นกรณีที่ผู้กระทำเนี่ยกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการนะ สามารถใช้ความระมัดระวังได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่เช่นเป็นกรณีปืนลั่น นะปืนลั่นไม่ ไม่เซฟนะครับมา ไม่ระมัดระวังให้ดีปืนลั่นไปถูกคนตายก็จะเป็นประมาทหรือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไปชนคนตายก็เป็นประมาทอย่างนี้ก็อยากจะฝากครับนะ เพราะนั้นเมื่อกี้พูดถึงมีการกระทำเนาะถ้าไม่มีตัดเลยนะถ้าต่อไปข้อสององค์ประกอบภายนอกครบไหมถ้าไม่ครบก็ตัดเลยสามองค์ประกอบภายในครบไหมถ้าไม่ครบก็ตัดนะแต่ถ้าองค์ประกอบภายในครบก็คือมีเจตนาหรือประมาทต้องดูต่อว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างผลกับการกระทำ มันสัมพันธ์กันไหม ถ้าไม่สัมพันธ์กันก็ไม่มีความรับผิดทางอาญานะเช่น นะ A เนี่ยขับรถนะครับ ด้วยความเร็วปกตินะ ไม่ได้ประมาท นะครับนะ ปรากฏว่าไอ้ B วิ่งตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดนะ A ก็ขับรถชน B ถึงแก่ความตายนี่ผลไม่สัมพันธ์กันนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผลการกระทำไม่ไม่สัมพันธ์กัน นะครับนะตัวนี้ก็ไม่มีความรับผิดทางอาญาโอเคนะครับตัวนี้เราต้องจดจำครับ หรือเป็นกรณีที่ว่า A ยิง B A ยิง B นะครับนะ A A และยิง B B วิ่งเข้าป่า ฟ้าผ่าตะฟ้าผ่า B ตาย B ต้องรับผิดในความตายไหมคำตอบไม่ต้องรับผิดในความตาย เพราะมันไม่สัมพันธ์กันนะ เห็นครับเพราะเวลาการที่ฟ้าผ่าถ้าเราจะตอบมันจะใช้ทฤษฎีมูลเหตุที่เหมาะสมนะครับวิญญาชนคาดหมายไม่ได้ มันเป็นเหตุแทรกแซงที่เกิดจากธรรมชาติวิญญาชนคาดหมายไม่ได้ ในประเด็นข้อที่สี่เนี่ยอยากจะฝากมีอยู่สองทฤษฎีทฤษฎีที่หนึ่งก็คือผลโดยตรงนะเช่น เอปืนยิง B นะครับนะกระสุนถูก B B ตายเป็นผลโดยตรงนะ มีการกระทำไหมมีองค์ประกอบภายนอกครบไหมครบ องค์ประกอบภายในครบไหมครบก็เป็นกรณีที่มีเจตนาฆ่า แล้วความสัมพันธ์ระหว่างผลการกระทำสัมพันธ์กันไหมสัมพันธ์กันใช้ทฤษฎีอะไรทฤษฎีผลโดยตรงนะครับทฤษฎีเงื่อนไข หรือเรียกชื่อหนึ่งก็คือทฤษฎีผลโดยตรงครับนะก็คือถ้า A ไม่ยิง B B ก็ไม่ตายนะความตายของ B เป็นผลโดยตรงจากการที่ A ยิงเนี่ยเราต้องจดจำ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ว่า A เอาปืนไล่ยิง ไล่ยิง B B วิ่งเข้าป่าฟ้าผ่าตาย ถามว่า A ต้องรับผิดในความตายไหมลูกศิษย์ก็ต้องจดจำว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นเหตุแทรกแซงที่เกิดขึ้น เราใช้ทฤษฎีผลโดยตรงอย่างเดียวไม่ได้ นะครับนะแต่เราใช้ถ้าเราใช้ทฤษฎีผลโดยตรงอย่างเดียวนะ A ต้องรับในความตายนะอย่างนี้ อย่างนี้จะไม่ใช่ทฤษฎีผลโดยตรงอย่างเดียวมันต้องมีอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาทฤษฎีมูลเหตุที่เหมาะสมก็คือเหตุแทรกแซง เหตุแทรกแซงดังกล่าวนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากธรรมชาติก็ต้องเอาพี่วินยูมาพี่วินยูชนคาดหมายได้ไหมคำตอบคาดหมายไม่ได้คาดหมายไม่ได้ก็จบนะครับนะ ก็ไม่ต้องรับในความตายแต่ก็รับแค่ การกระทำที่กระทำไปแล้วนะครับนะ ก็คือพยายามฆ่านะเพราะการกระทำของ A กระทำพ้นขั้นตระเตรียมการจนถึงขั้นลงมือกระทำผิดแล้วใกล้ชิดต่อผลและก็ทำไปตลอดแล้วนะแต่การกระทำไม่บรรลุผลก็จะเป็นพยายามฆ่า ตามมาตราสองแปดแปดนะครับประกอบมาตราแปดสิบวรรคหนึ่งต้องระวังโทษสองในสามนี่คือหลักการคิดเราต้องจดจำนะครับ ถ้าเราจดจำได้มันก็จะเทพ และบางอย่าง A เนี่ยชก B B หลบ B หลบหัวกระแทกพื้นนั่นเกิดความตาย ครับนะถามว่าอย่างเงี้ย เราใช้ทฤษฎีอะไรคำตอบทฤษฎีผลโดยตรงอย่างเดียวเพราะผลมันเกิดแล้วนะครับนะก็คือการที่ A กระทำนะถามว่ามีการกระทำไหมมีองค์ประกอบภายนอกครบไหมครบ องค์ประกอบภายในครบไหมครบความสัมพันธ์ระหว่างผลการกระทำสัมพันธ์กันไหมสัมพันธ์กันใช้ทฤษฎีอะไรทฤษฎีผลโดยตรงนะถ้า A ไม่ชก B ก็ไม่หลบถ้า B ไม่หลบ B ก็ไม่ล้มถ้า B ไม่ล้ม B ก็หัว B ก็ไม่กระแทกพื้นถ้าหัว B ไม่กระแทกพื้น B ก็ไม่ตายนะความตายของ B เป็นผลโดยตรงจากการที่ชกนะ มี A เริ่มต้นจากเจตนาทำร้ายตามมาตราสองเก้าศูนย์โทษทีสองเก้าห้า นะและผลคือความตาย A ต้องรับในความตายตามมาตราสองเก้าศูนย์ไม่ได้มีเจตนา ฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นผู้อื่นถึงแก่ความตายนี่คือหลักการคิดนะครับนะ อ่าแต่ถ้า A เนี่ย เอาปืนยิง B เนี่ยปรากฏว่า B รักษาบาดแผลไม่ดีเป็นบาดทะยักก็ดีอะไรพวกนี้นะอย่างเงี้ยให้เราจดจำเป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนคาดหมายได้ ต้องรับในความตาย นี่คือหลักการคิดดังนั้นสี่ข้อนับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่อาจารย์อยากจะฝากนะสี่ข้อเป็นเรื่องสำคัญสำคัญมากครับและมันสัมพันธ์กันนะครับนะ ดังนั้นการพิจารณาเรื่องความรับผิดทางอาญาลูกศิษย์ต้องดูสี่ข้อนี้ก่อนมีการกระทำไหมองค์ประกอบภายนอกครบไหมองค์ประกอบภายในครบไหมความสัมพันธ์ระหว่างผลการกระทำมันสัมพันธ์กันไหมซึ่งไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างผลการกระทำมันสัมพันธ์กันหรือไม่ มันมีสองทฤษฎีเองครับก็คือทฤษฎีผลโดยตรงกับทฤษฎี มูลเหตุที่เหมาะสม นะครับทฤษฎีผลโดยตรงเนี่ย หลักทั่วไปเขาจะเรียกว่าทฤษฎีเงื่อนไขครับนะตัวนี้ต้องต้องจดจำนะครับนะถ้าครบสี่อย่างเราค่อยไปดูข้อที่ห้า ว่ามันเป็นป้องมันเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดไหมเช่นเราไปดูว่าเป็นป้องกันไหมนะครับนะถ้าเป็นป้องกันก็ไม่มีความผิด แต่ถ้าไม่เป็นป้องกันถามว่าจบไหมคำตอบไม่จบก็ดูต่อข้อที่หกต่อไปว่า มีกฎหมายบัญญัติว่าการกระทำเช่นว่านั้นมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษไหมเช่นเป็นจำเป็นตามมาตราหกสิบเจ็ดไหมถ้าเป็นจำเป็นก็มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนะครับนะ ถ้าไม่เป็นจำเป็นถามว่าจบไหมคำตอบเราต้องดูต่อว่ามีกฎหมายบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นนะเป็นความผิดนะแต่ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงไรก็ได้ไหมถ้าเป็นถ้ามีก็ต้อง พิจารณาไปเช่นเป็นบันดาลโทสะตามมาตราเจ็ดสิบสองหรือไม่นี่คือหลักการคิดเราต้องไล่สายให้ได้ ถ้าเราไล่สายอย่างนี้ได้เราก็จะสบายนี่คือหลักการคิดสรุปเจ็ดประการเนี่ยเราต้องท่องนะครับนะเราต้องท่องทำความเข้าใจให้ดี ถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันก็จะง่ายนะวันนี้ก็คิดว่า พวกเราน่าจะเอาความรู้ที่อาจารย์บรรยายเนี่ยไปใช้ได้นะครับนะ นะใครสนใจ ฟังประเด็นกฎหมายนะครับติดตามได้นะที่ช่อง YouTube นะครับนะกด กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามอาจารย์มานะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ